ก็เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับแบบ Anime Ranger X เหมือนเดิมก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้เรามาแปลกก็วันนี้เราจะมารีวิวเป็นทางด้านตัวละครของโกจิต้านะครับ โกจิต้าตัวนี้เลยอ่ะฮะ เป็นโกจิต้านะเพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็น beta อัปเดตหน้า เพราะว่า ธาตุแสงอ่ะมันชนะธาตุมืดกับธาตุมูล คือไอ Shadow อ่ะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมาเป็นธาตุไหน แต่มันต้องมาสองธาตุนี้แน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าในเรื่องอ่ะมันเบียวมันมืดไง ถ้ามันมาธาตุไฟมันก็จะแปลกๆเนาะ ก็ใครที่ถามว่าโกจิต้าหาได้จากไหน เรากดมาตรงคำว่า play ครับ มันจะอยู่ตรง challenge นะครับ ตรงดาวกินแพนนี่ตรงนี้เลย อ่ะโอกาสออก 0.5 0.1 แล้วก็ 1%แล้วก็มาหาได้นะครับ ส่วนวิธี AFK หรืออะไรงี้ก็ใน YouTube มีเยอะแยะครับ ไปหา search กันได้ก็ ตัวนี้ของผมเป็นเลเวล100นะครับ แล้วก็มีเกียร์ด้วยอาจจะเปิดเกียร์ให้ดูแล้วกันเนาะเปิดเกียร์ก็เป็นเกียร์กระต่ายแล้วก็ดาบลุงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเก่งแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะคนดูมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคมาทางด้านโกจิต้าเนาะขั้นแรกค่าอัพ2,000นับจากHP 22,000 เป็น 45,000 แล้วก็ damage จาก 12,000 เป็น 25,000เนาะโอเคเราเสกไปก่อนเนาะ cooldown เป็น 1.4 แล้วก็เป็น 1.4 เนาะแล้วก็ระยะ 16 กลายเป็น 16.4 แล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ damage กับเลือดค่า2,000 เนาะโอเคครับจาก 1 ไป 2 ค่า3,000 ก็จะกลายเป็นเลือด 60,000 damage 38,000 cooldown ระยะ cooldown กับ speed เท่าเดิมแต่ว่าระยะเป็น 1.8 อัพไปเลย แล้วก็ค่าอัพ4,000 เนาะจาก 2 ไป 3 ก็เลือดเป็น 90,000 damage เป็น 50,000 แล้วก็ ส่วนตรงนี้กับระยะ cooldown speed เหมือนกันหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมหน้าอันนี้ผมมารีวิวแบบรวดเร็วเนาะไปดูเลย เกมเมื่อกี้เราอัพถึงขั้นไหนนะ เราอัพถึงขั้นนี้ใช่ไหมขั้น 5,000 เนาะ โอเคขั้น 5,000 นับจาก 3 ไป 4 ก็จะเป็น จาก 90,000 เป็นแสนสาม113,000 แล้วก็จาก damage 51,000 กลายเป็น 63,000 cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มจาก 18 เป็น 21 เนาะแล้วก็ speed เท่าเดิมอัพไปเลย 5,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับจาก 4 ไป 5 เลือดจะเป็น 100,000 แล้วก็ ส่วนพออัพไปเลือดจะเป็น 135,000 แล้วก็ damage เป็น 60,000 เป็น 76,000 อู้เยอะนะโอเคแล้วก็ stat ที่เหลือเท่าเดิมครับแล้วขั้นสุดท้ายก็เป็นแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้ stat เดี๋ยวเราไปดู skill กดกันเกมหน้าเนาะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดู skill กดกันก่อนโอเคท่านผู้ชมก็ขออนุญาตมารีวิวในด่านอีสเตอร์เนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันอาจจะหลายด่านนิดนึงอาจจะขัดตอนเนาะก็เดี๋ยวเรามาดู skill กดกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงโอเคเดี๋ยวเราเสกโกจิต้ามาก่อนโอเครอเงินรอเงิน ไอโกจิต้าของผมเป็น buff ไอ dupe นะ buff duplicate ก็อาจจะเสกได้เยอะหน่อยแต่ว่าโกจิต้าแบบนี้เหมาะกับ 0.1 มากกว่านะครับเพราะว่ามันเสกได้ตัวเดียวเนาะแบบ ดั้งเดิมอ่ะ ใช่ใครที่ได้ 0.1 ก็คือโชคดีก็ปั้นเลยครับเป็นตัว DPS หลักของทีมคุณแน่ โอเครอก่อน อัพขั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill กดจะเป็นไงเนาะ โกจิต้าตีแล้ว ครบละโอเค spawn มาเลยอ๋อไม่ได้ รอตายก่อนรอตายก่อนคนดูโอเคมาเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กดกันดีกว่าทวนกันอีกรอบนะครับ damage เป็น 76,000ส่วนเลือดเป็น 135,000เนาะแล้วก็ cooldown เป็น 1.4 ulti เป็น 500,000แล้วก็อันนี้เป็นตีฉลับอ๋อ cooldown เป็น 40 แล้วก็ระยะ 21 speed 3 จุดอันนี้อัพไปกดเลย ก็จะเป็นการบินขึ้นไปแล้วก็รวมพลังจากมือแล้วก็ปล่อยลงมานี่ โอ้ก็เท่อยู่นะดูก็ใช้ได้เลยครับตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับเก่งหรือไม่เก่งก็ comment บอกกันได้นะคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ